แบตเตอรี่ UitraFire สามจุดแปด โวลต์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ มิลลิแอมป์ per hour นะครับ ครับก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้อ่าเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ UitraFire นะครับ ก้อนสีเหลืองของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นของ UitraFire TR หนึ่งหก หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ เก้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ per hour สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ไว้สำหรับทำเนี่ยอะไรนะครับ คือ สามจุดเจ็ด โวลต์ ไว้สำหรับใส่ไฟฉายแรงสูงนะครับ ไฟฉายแรงสูง ลักษณะตัวไฟฉายแรงสูงเนี่ย ตัวเนี้ยของแท้นะครับ สีเหลืองตัวใหม่ แสงมันจะแรงกำลังขยายมันจะนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเราวัดเนี่ย มันจะใช้ มันจะมีความต่างศักย์เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับไฟฉายคาดหัวแรงสูง อุปกรณ์ใหม่ๆสมัยเนี้ย อ่า เขาจะใช้ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์อยู่แล้วครับ เพราะมันแรงมากนะครับ ตัวนี้ใช้กับไฟฉายอินฟราเรด FrankTrade นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นไฟฉายแรงสูง ไฟใช้กับเลเซอร์ความเข้มข้นสูงนะครับ ความเลเซอร์ความเข้มข้นสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันวัดวัดได้เท่าไหร่นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์จริงไหมนะครับ มาเปิดดูกันนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็อยู่ที่ สามจุดหกแปด นะครับ สามจุดหกแปด บางก้อน อันบางก้อนใช้ไปแล้วนะครับ ใช้ สามจุดแปดเจ็ด ก้อนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้ใช้อย่างจริงจังนะครับ สามจุดแปดเจ็ด นะครับ นี้ก้อนนี้ สามจุดแปดเก้า ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ ก้อนนี้ ก้อนนี้ใช้มาบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้ อยู่ที่ประมาณสอง มันต้อง คือแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับ ตรงนี้จะแถมแท่นชาร์จ ตรงนี้จะมีแท่นชาร์จให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแท่นชาร์จผมมาให้ท่านดูนะครับ ว่าเป็นยังไง สำหรับแท่นชาร์จเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ขั้วบวกขั้วลบไปนะครับ มันชาร์จได้นะครับ มันชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ นี่ นี่นะครับ มันชาร์จได้ เนี่ย ถ้าชาร์จใส่ไปปุ๊บ มันจะขึ้นสี ขึ้นหลอดไฟสว่างนะครับ ถ้าเอาออก นี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถชาร์จได้ เวลาใส่เนี่ย เอาใส่กับแบตเตอรี่ เอาใส่กับไฟฉายแรงสูงนะครับ แบบไฟฉายแรงสูงของ FrankTrade เนี่ย ก็ใส่เข้าไปนะครับ จะเป็นไงนะครับ ตรงนี้ มันใช้สำหรับไฟฉายแรงสูงนะครับ ตัวนี้ เปิดปุ๊บ นี่ความสว่างนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ถือว่าสว่างมากนะครับ ถ้า ถ้าใช้กับเลเซอร์ความเข้มข้นสูง นะครับ เลเซอร์คลาสสามนะครับตัวนี้ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ก็นี่ คุณเห็นแสงแรงไหม ถ้าปิดไฟนะครับ นี่นะครับ ปิดไฟ อ่าถ้าใส่กับไฟฉายอินฟราเรดนะครับเปิดไฟฉายอินฟราเรด นี่นะครับ นี่ คุณจะเห็นเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นไฟไฟฉายไม่มีแสงนะครับไฟฉายอินฟราเรด ถ้าเป็นไฟฉายมีแสงนี่มันจะแรงมากนะครับอ่ามันจะถือว่าแบบแรงมากนะครับเพราะมันเป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่นะครับที่สำหรับใช้ นี่ เลเซอร์นะครับ เลเซอร์ความเข้มข้นสูงถ้าใส่กับไฟฉายคาดหัวนะครับของ FrankTrade นะครับ ไฟฉายคาดหัวของ FrankTrade นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไฟฉายคาดหัวมันจะประหยัดนะครับคือตัวนี้มันจะสามารถชาร์จชาร์จในตัวนี้ได้เลยนะครับชาร์จในตัวนี้ได้เลยมันจะมีรูชาร์จอยู่กับสายกับสาย ยู เอส บี นะครับนี่ นี่ครับมีรูชาร์จ สายพอร์ต ยู เอส บี สามารถชาร์จได้เลยนะครับนี่ UitraFire นะครับตัวนี้ การใช้อ่ะคุณสามารถกดได้เลยเนี่ย เนี่ยคุณสามารถกดมันแรงมันสูงนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ก็ประหยัดคือมันชาร์จได้เป็นพันครั้งอ่ะครับตัวนี้ นะครับอ่าแบตเตอรี่ UitraFire นะครับ ก็สนใจก็สามารถทักได้นะครับตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่รุ่นตัวใหม่นะครับของ UitraFire มันอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ hour นะครับอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับใช้ได้สี่ชั่วโมงพอหมดสี่ชั่วโมงปุ๊บมันก็ชาร์จใหม่นะครับชาร์จใหม่เป็นรุ่น ที อาร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ สนใจสอบถามได้ครับแบตเตอรี่ตัวนี้ โอเคครับก็สาธิตให้ท่านดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ UitraFire สามจุดเจ็ด โวลต์ เก้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ hour นะครับ แบตเตอรี่ UitraFire สามจุดแปด โวลต์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ มิลลิแอมป์ hour นะครับ แบตเตอรี่ UitraFire นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ มิลลิแอมป์ hour